คนที่เลี้ยงแล้วฟูมฟักคุณมาคือวง Clash
วง Clash เลย
ไปรู้จักกันได้ยังไงคะ
คืออิงอ่ะเคยร้องเพลงก่อนมาริบาลตอนแบบแปดขวบ
อืม
ตอนนั้นก็เหมือนดันนั่งข้างๆกับพี่โอ๊ควงไทม์ที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์วง Clash เอ้ยนั่งข้างๆกับลูกสาวเขาในโรงเรียนอ่ะคือแบบเป็นเพื่อนสนิทกันใช่รู้จักกันสนิทกันแม่แม่ก็คือไปเที่ยวไหนด้วยกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบเวลาไปเที่ยวบางทีอ่ะพี่ๆวง Clash อ่ะมาด้วยตามกันไปทั้งวงอะไรเขาก็เห็นเราตั้งแต่อายุแปดขวบอ่ะตั้งแต่เด็กมากๆจนกระทั่งแบบเข้าเข้าโรงเรียนโรงเรียนอ่ะโรงเรียนสาธิตประสานมิตรอยู่หลังแกรมมี่
ชวนกันไป อืม เออ เออ
แม่ไม่ว่างไปรับที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออ่ะพลฝากรับน้องกลับบ้านหน่อยนะอะไรเงี้ย
อืมอืม feel ไปรับหลาน
ตอนนั้นอยู่มัธยมน่าจะมสองมสามอ่ะเราก็แบบพี่
เออ เออ ตอนนั้นคือ Clash คือดังดังมากแล้วป่ะ
ดังมากแล้วก็คือขับรถกระบะเออปิกอัพสีดำอ่ะ
อืม
ไปจอดรอหน้าโรงเรียนใส่แว่นดำคือเขาตอนนั้นเขาชาวร็อกมาก
เออเออ
เราอ่ะไม่อยากเดินออกไปเพราะว่า
อาย
ภาพมันแบบ
<laughs> สมมติเราเป็นเพื่อนอิงนะแล้วเธออิงอิงมีคนมาลักพาตัวแกหรือเปล่า <laughs> ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่ คือขนาดเรายังไม่เดินออกไปถึงหน้าโรงเรียนเลยอะเพื่อนในโรงเรียนคือคุยกันว่าวง Clash เขามาทำอะไรกันวะเฮ้ยวง
เออ
Clash วง Clash อยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนคุยกันเยอะมากแล้วเราก็แบบเรารู้มารับเราอะแล้วเราไม่อยากเดินออกไปเป็นจุดเด่นเข้าใจปะแต่คือลงออกมาเรียงเรียงแล้วรอรับอะแล้วรวบเราขึ้นรถพออีกวันหนึ่งมาโรงเรียนทุกคนก็แบบ
อืม เออ
เขามารับเธอเหรอทำไมอะอะไรเงี้ย
เออเป็นอะไรกันเหรออะไรเงี้ยเออเออ
ใช่สนิทกันเหรออะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าทุกคนรู้หมดเลยว่าเราสนิทกับวง
เออ
Clash วันนั้น
สุดมาก คือด้วยภาพอะความเป็นเจ้าหญิงแบบน่ารักน่ารักอะแต่พอไปอยู่กับวงล็อกอะมารับหลานอะไรอย่างนี้